จะนำลูกบอลนี้แหละค่ะหย่อนลงไปในน้ำที่มีลักษณะขุ่นมัว ซึ่งเสมือนสถานการณ์ท่องเที่ยวที่อาจจะไม่ปลอดภัย แต่ว่าเราจะทำให้สดใสและปลอดภัยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ อย่าเพิ่งขอกลับเรียนท่านที่อยู่บนเวทีอย่าเพิ่งหย่อนลูกบอลนะคะอย่าเพิ่งหย่อนลูกบอลเพราะว่าเราจะเชิญชวนทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ได้มาร่วมกันนับถอยหลังพร้อมๆกัน เพื่อที่จะเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ รอสักครู่เดียวนะคะเอาละค่ะ เชื่อว่าน่าจะพร้อมแล้วไหมคะ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังด้วยกันเลยดีไหมคะ แล้วก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านล่างร่วมกันนับด้วยนะคะ ตอนนี้แจกจ่ายบอลครบหรือยังคะ ครบแล้วนะคะ เอาละค่ะดิฉันขอทำการนับเลยค่ะ 5 4 3 2เอาเดี๋ยวนะคะท่านสื่อมวลชน request บอกว่าค้างไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากอยากจะขอบันทึกภาพไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะอาเชิญเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ท่านสื่อมวลชนได้บันทึกภาพ สักนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อเราวางลูกบอลไปแล้วนะคะ น้ำจะกลายเป็นน้ำใสสะอาดปราศจากความขุ่นมัวนะคะ สงกรานต์เชียงใหม่ปีนี้รับรองค่ะว่าสดใสสะอาดและปลอดภัย พร้อมไหมคะดิฉันขออนุญาตทำการนับถอยหลังเลยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเขาจะหย่อนลงแล้วน้ำมันจะใส
5 4 3 2 1หย่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะลูกบอลของเราได้ ลงไปในแท่นพิธีเปิดแล้วนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ จะกลายเป็นน้ำใสสะอาดปราศจากความขุ่นมัวเปรียบเสมือนตำรวจท่องเที่ยวของเราจะสามารถมาดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์และกลายเป็นเทศกาลสงกรานต์ที่สดใสปลอดภัยนะคะ ตอนนี้กำลังทำปฏิกิริยากันอยู่ค่ะ ว้าว โอ้โห สวยงามมากค่ะพิธีเปิดของเราขอเสียงปรบมือดังๆอีกสัก ครั้งหนึ่งนะคะ Another round of applause for the opening ceremony. และตอนนี้นะคะกำลังทำปฏิกิริยาอยู่อีกสักครู่หนึ่งนะคะ จะปรากฏหมายเลขสายด่วนค่ะ 1155 ภายในกล่องน้ำของเรานะคะ ตอนนี้เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนบันทึกภาพได้ต่อเลยค่ะ อันนี้จะเป็นช็อตที่หนึ่งนะคะ ช็อตที่หนึ่งค่ะ นี่ถือเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นสัญญาณที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ว่าท่านนั้นจะได้รับการดูแลพร้อมให้บริการช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ จากคาราวานตำรวจท่องเที่ยวพบปะนักท่องเที่ยวเลย เรียนเชิญท่านมาอยู่ข้างหน้า ในส่วนของน้ำสักนิดหนึ่งนะคะ เชิญถ่ายภาพนะคะ We're going to have a photo shoot. ขอแมสคอตเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ Now, as you can see that we have just placed the balls, which are the symbol of the police forces, and then placing in a cloudy water. Now, the water is like an unsafe situation or covered with muggers in tourism during Songkran Festival. Unlike the bright water in a podium of ceremony, when placing the balls into the cloudy water, it then will become clear and clean water like the tourist police that will take care of tourists in Songkran Festival for the safetiness. And the local 1155 hotline then appears to demonstrate the readiness and capability of the tourist police to take care of security and peace to our tourists throughout this festival. เดี๋ยวช็อตที่สองจะขอเรียนเชิญ ทุกท่านยังคงอยู่กับเรานะคะ ไม่แน่ใจเผื่อว่าจะมี ที่มาร่วมถ่ายภาพด้วยเห็นไหมคะ น้ำของเรานั้นใสสะอาด ปราศจากความขุ่นมัวแล้วค่ะ เรียนเชิญท่านทุกท่านเลยนะคะ ได้ยืนอยู่ด้านหลังท่านทำพิธีเปิดอีกสักครั้งหนึ่งเพราะเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นน้ำขุ่นตอนนี้หลังจากที่เราทำพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปอีกใช่ไหมคะ ให้ยืนใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะท่านขาเหมือนตอนที่ทำพิธีเปิดเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอความกรุณาได้เลยค่ะ แล้วก็มองกล้องกลางเลยนะคะ และนี่ก็คือพิธีเปิดงานพิเศษของเราปีใหม่ไทย สาดน้ำม่วนใจ๋ปลอดภัยกับตำรวจท่องเที่ยวสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ปี 2014 นี้ค่ะ เรามั่นใจได้เลยนะคะ ขอยกนิ้วหน่อยนะคะ ทุกท่านรับประกันหายห่วงค่ะว่าเราพร้อมที่จะมอบความมั่นคงความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะคะ เริ่มต้นจากคาราวานรถของเราค่ะ เราจะมี